รู้ไหมครับว่าการที่เราดูหนังผีบ่อยๆเนี่ย ทำให้หน้าเราแก่เร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการวิจัยนะครับจาก University of Sao Paulo ปี 2021 เขาเอาคนมา 2 กลุ่ม กลุ่มคนแรกเนี่ยเขาเอามาเพื่อที่จะเอามาดูหนังผีนะครับหรือว่าหนังน่ากลัว เทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เอามาเพื่อดูหนังที่เป็นหนังผ่อนคลาย แล้วเขาก็มาวิจัยว่าค้นพบว่าคนที่ดูหนังผีนะครับในต่อมน้ำลายของเขาเนี่ยจะมีระดับของคอร์ติซอลเลเวลสูงกว่ากลุ่มคนที่ดูหนังที่ผ่อนคลายเนี่ยมากกว่า 28%เลย ซึ่งเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเลเวลเนี่ยจะหลั่งเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยมี stress หรือว่ามีความเครียดเช่นการดูหนังผีเป็นต้นนั่นเอง
น้องน้องมากี่คนอ่ะ คนเดียวพี่
เจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเลเวลเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการฟื้นฟูเรื่องของร่างกายเนี่ยได้ช้าลง แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูมีอายุมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราดูมีริ้วรอยมีอะไรเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เราดูหนังผีนะครับก็จะมีผลกับเรื่องของผิวของเราเนี่ยได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ดูหนังพวกนี้เนี่ยมากถึง 28%เลยนะครับสำหรับคำแนะนำของหมอนะครับสำหรับใครที่ชอบดูหนังผีนะก็แนะนำว่าดูช่วงกลางวันจะดีกว่าดูช่วงกลางคืน แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งดูจบเนี่ยก็ควรจะพักก่อนสักประมาณ 3-5 นาที เพื่อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสงบเงียบขึ้น การที่ร่างกายเราสงบนิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้คอร์ติซอลเลเวลเนี่ยก็ลดต่ำลงนั่นเอง ความกลัวแม้จะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ว่าผลลัพธ์ที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยยังอยู่อีกนานเลยนะครับ
lotteclinic